ค่ะ
สวัสดีครับ กลุ่มผมจะมา present ในเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกนะครับ เสนอ ดร.เยาวลักษณ์ ชาวบ้านโพธิ์นะครับ รายวิชา POS 4701 สหกิจศึกษาทางรัฐศาสตร์นะครับ คณะผู้จัดทำนะครับ มีนางสาวบุษรารัตน์ สมถะธัญกร สิบโทณัฐพัฒน์ พิธิพงษ์พันธ์ สิบเอกปิยเวช ปิตาสันครับ
ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคม ความผันผวนของสภาพเศรษฐกิจ และสถานการณ์ทางการเมืองที่ขาดความมั่นคงภายในประเทศ ส่งผลให้ในแต่ละองค์กรมีการปรับเปลี่ยนนโยบาย รูปแบบการบริหาร โครงสร้างองค์กร เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และให้องค์กรดำเนินกิจการได้อย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจัยทางด้านทรัพยากรบุคคล มีความสำคัญต่อความสำเร็จขององค์กร โดยความผูกพันเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นความรู้สึกของบุคลากรที่มีความผูกพันต่อองค์กร เป็นผู้ที่ต้องการจะอยู่กับองค์กรต่อไป และมีความรู้สึกว่าตนเองนั้นเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ซึ่งมีความต้องการที่จะตอบแทนให้องค์กรโดยแสดงออกของพฤติกรรมต่างๆ ตามความสามารถและศักยภาพที่ตนเองมี เพื่อส่งเสริมให้องค์กรมีประสิทธิผล การเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจ สังคม ทางการเมือง เทคโนโลยี โรค และภัยอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วต่อเนื่อง และเป็นไปอย่างสลับซับซ้อน ความผูกพันของบุคลากร เป็นทัศนคติของบุคลากร ทั้งที่แสดงออกถึงความคิด ความรู้สึกการรับรู้ และการเรียนรู้ของพนักงาน ที่ส่งผลต่อความสัมพันธ์ และความพึงพอใจของบุคลากรที่มีต่อองค์กร บุคลากรที่มีความผูกพันต่อองค์กร จะมีพฤติกรรมการตระหนักถึงความสำคัญ และมีแรงบันดาลใจต่อบทบาทหน้าที่ และความรับผิดชอบของตนที่มีต่อพฤติกรรมการทำงานในเชิงพัฒนา และจะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ซึ่งช่วยทำให้เกิดความร่วมคิดร่วมใจ และความร่วมมือซึ่งกันและกัน เพื่อการสร้างสรรค์ ปรับปรุง และพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน โดยส่งผลต่อผลิตภาพและคุณภาพขององค์กร คำถามในการวิจัย 1. กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรอยู่ในระดับใด 2. กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรแตกต่างกันหรือไม่ เมื่อจำแนกตามลักษณะทางประชากรศาสตร์ ได้แก่อายุ ระดับการศึกษา รายได้ อายุราชการ และหน่วยที่สังกัด 3. การสร้างความผูกพันองค์กรของกรมสรรพาวุธทหารบก มีปัญหา อุปสรรค หรือไม่อย่างไร และมีข้อเสนอแนะในการสร้างความผูกพันองค์กรอย่างไร วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1. เพื่อศึกษาระดับความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก 2. เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างของความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก เมื่อจำแนกตามลักษณะทางประชากรศาสตร์ ได้แก่ อายุ ระดับการศึกษา รายได้ อายุราชการ หน่วยที่สังกัด 3. เพื่อศึกษาปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะในการสร้างความผูกพันของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก สมมติฐานของการวิจัย 1. กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรอยู่ในระดับปานกลาง 2. กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีลักษณะทางประชากรศาสตร์ได้แก่ อายุ ระดับการศึกษา รายได้ อายุราชการ และหน่วยที่สังกัดต่างๆ มีความผูกพันองค์กรต่างกัน ขอบเขตของการวิจัย 1. ขอบเขตด้านเนื้อหา การวิจัยนี้มุ่งศึกษาปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความผูกพันขององค์กร ของกำลังพลแผนกที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกเท่านั้น 2. ขอบเขตด้านประชากร ประชากรที่ใช้ในการวิจัยคือ กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก จำนวน 120 นาย 3. ขอบเขตด้านพื้นที่ พื้นที่ในการวิจัยครั้งนี้คือ แผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก 4. ขอบเขตด้านระยะเวลาในการศึกษาวิจัย ระยะเวลาในการศึกษาวิจัยอยู่ในระหว่างเดือนธันวาคม 2564 ถึงเดือนมิถุนายน 2565 ขอบเขตของการวิจัย 5. ขอบเขตด้านตัวแปรที่ศึกษา 5.1 ตัวแปรต้นได้แก่ลักษณะทางประชากรศาสตร์ประกอบด้วย อายุ ระดับการศึกษา รายได้ อายุราชการ หน่วยที่สังกัด 5.2 ตัวแปรตามได้แก่ ความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก ประกอบด้วย การมีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ความพึงพอใจในงาน ภาวะผู้นำ ค่าตอบแทนโดยรวม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ทำให้ทราบถึงระดับความผูกพันขององค์กรกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก 2. ทำให้ทราบถึงความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก เมื่อจำแนกตามลักษณะทางประชากรศาสตร์ได้แก่ อายุ ระดับการศึกษา รายได้ อายุราชการ และหน่วยสังกัด 3.
ทำให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการสร้างความผูกพันขององค์กร ของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก 4. เป็นแนวทางสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมให้กับกำลังพลให้มีความผูกพันต่อองค์กรมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะทุ่มเทและเสียสละอุทิศตนให้กับงาน เพื่อความสำเร็จในการดำเนินการ ตามภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อไป นิยามศัพท์เฉพาะ ลักษณะทางประชากรศาสตร์ ก็มีเช่น อายุ ระดับการศึกษา รายได้ อายุราชการ หน่วยที่สังกัด อิทธิพล ความผูกพันองค์กร กรมสรรพาวุธทหารบก การมีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ความพึงพอใจในงาน ภาวะผู้นำ แนวคิดทฤษฎีเอกสารและ วรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง 1. แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยส่วนบุคคลทางประชากรศาสตร์ 2. แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับความผูกพันต่อองค์กร 3. แนวคิดเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อความผูกพันของพนักงาน 4. บริบท กรมสรรพาวุธทหารบก 5. งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง 6. กรอบแนวคิด บริบทกรมสรรพาวุธทหารบก อาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งปวง กิจการสรรพาวุธ คืองานที่เกี่ยวข้องกับอาวุธยุทโธปกรณ์ กรมสรรพาวุธทหารบกเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ เกี่ยวกับกิจการสรรพาวุธของกองทัพบก มีหน้าที่ดำเนินงานทั้งมวล เกี่ยวกับการจัดเตรียมอาวุธ กระสุน วัตถุระเบิด และยุทโธปกรณ์อื่นๆสำหรับกองทัพ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ก็จะยกตัวอย่าง สักสองคนนะครับณัฐพร ใจธรรม ศึกษาเรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อความผูกพันต่อองค์กรการบุคคล กรมชลประทาน ก็ นายประดิษฐ์สร้อยเพชรได้ทำการศึกษาเรื่องความผูกพันต่อองค์กรของพนักงาน บริษัทโทรคมนาคมและโทรศัพท์เทคโนโลยีสารสนเทศ กรอบแนวคิดในการวิจัย ตัวแปรต้นลักษณะทางประชากรศาสตร์ 1 อายุ 2 ระดับการศึกษา 3 รายได้ 4 อายุราชการ 5 หน่วยที่สังกัด ตัวแปรตาม ปัจจัยที่ส่งผลต่อความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกที่ 3 อาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบก 1 การมีความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน 2 ความพึงพอใจในงาน 3 ภาวะผู้นำ 4 ค่าตอบแทนโดยรวม
ครับวิธีดำเนินการวิจัยนะครับผมมี1รูปแบบการวิจัยนะครับการวิจัยนี้เป็นการวิจัยเชิงสำรวจนะครับโดยใช้แบบสอบถามครับ แหล่งข้อมูลนะครับข้อมูลด้านปฐมภูมิโดยการใช้แบบสอบถามโดยดำเนินการสำรวจและเก็บข้อมูลโดยขอความร่วมมือจากแผนกอาวุธที่3กรมสรรพาวุธทหารบกนะครับข้อมูล ทุติยภูมิเป็นแหล่งข้อมูล ที่ได้รับจากการค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการตำราวิทยานิพนธ์วารสารและผลงานวิจัยครับ
เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลครั้งนี้ คือแบบสอบถามซึ่งมีลักษณะคำถามแบบปลายปิดและคำถามแบบปลายเปิด เพื่อสอบถามกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก โดยแบบสอบถามแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับปัจจัยส่วนบุคคล ส่วนที่ 2 ข้อมูลเกี่ยวกับความคิดเห็น กับความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกค่ะ
ครับส่วนที่ 3 แบบสอบถามเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรคและข้อเสนอแนะในการสร้างความผูกพันของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก เป็นคำถามปลายเปิดครับ
การหาค่าความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา โดยคำนวณจากความสอดคล้องคือดัชนีความสอดคล้องระหว่างข้อคำถามและวัตถุประสงค์ หรือเรียกว่าค่า IOC โดยคะแนนความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญจำนวน 3 ท่าน แล้วนำคะแนนที่ได้จากผู้เชี่ยวชาญมาคำนวณหาค่า IOC ตามสูตร 1. ถ้าค่า IOC มากกว่า 0.5 หรือ 1 แสดงว่าข้อคำถามนั้นมีค่าเที่ยงตรงใช้ได้ 2. ถ้าค่า IOC มีค่าเท่ากับ หรือต่ำกว่า 0.5 แสดงว่าข้อคำถามนั้นใช้ไม่ได้ ควรตัดทิ้งหรือปรับปรุงแก้ไข 2.1 นำแบบสอบถามที่ผ่านการพิจารณาจากผู้เชี่ยวชาญปรับแก้ และเสนอให้อาจารย์ที่ปรึกษาตรวจสอบความเที่ยงตรงของแบบสอบถามอีกครั้ง 2.2 นำแบบสอบถามที่แก้ไขแล้วนำไปทดลองใช้ กับกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกจำนวน 37 คน 2.3 ค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามโดยใช้วิธีหาค่าสัมประสิทธิ์อัลฟาของคอนบาคเกิน 0.7 ทุกข้อค่ะ 2.4 หลังจากนั้นนำแบบสอบถามที่ผ่านกระบวนการทดสอบเครื่องมือแล้วมาจัดพิมพ์เพื่อดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูลค่ะ
ครับการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับมี 1 การวิเคราะห์ข้อมูลใช้สถิติเชิงพรรณนานะครับ มีขั้นตอนในการดำเนินการคือมีหาค่าความถี่และร้อยละนะครับ ของลักษณะทาง ลักษณะประชากรศาสตร์นะครับ มี 1.2 หาค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับผม 2 การทดสอบสมมติฐานโดยใช้สถิติเชิงอนุมานนะครับผมใช้ F-test นะครับ แบบการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว One Way ANOVA หรือ Brown-Forsythe ใช้เปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 2 กลุ่มครับ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตอนที่ 1 การวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับลักษณะทางประชากรศาสตร์ค่ะ จากกราฟพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากมีอายุระหว่าง 31-40 ปีจำนวน 41 คน คิดเป็นร้อยละ 34.17 รองลงมามีอายุระหว่าง 51-60 ปี จำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 23.33 อายุ 20-30 ปีจำนวน 27 คิดเป็น 27 คน คิดเป็นร้อยละ 22.5 และอายุ 41-50 ปีจำนวน 24 คน คิดเป็นร้อยละ 20 ตามลำดับค่ะ
ครับ จากกราฟพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากมีการศึกษาระดับปวสจำนวน 58 คน คิดเป็นร้อยละ 48.30 รองลงมามีการศึกษาระดับมัธยมปลายหรือปวชจำนวน 36 คน คิดเป็นร้อยละ 30 และมีการศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน 26 คน คิดเป็นร้อยละ 21.70 ตามลำดับครับ
จากกราฟพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 19,001 บาทขึ้นไปจำนวน 53 คนคิดเป็นร้อยละ 44.2 รองลงมามีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 17,001 บาทถึง 19,000 บาทจำนวน 22 คนคิดเป็นร้อยละ 18.3 มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 13,000 บาทจำนวน 19 คนคิดเป็นร้อยละ 15.8 มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 15,001 บาทถึง 17,000 บาทจำนวน 14 คนคิดเป็นร้อยละ 11.7 และมีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน 13,001 บาทถึง 15,000 บาทจำนวน 12 คนคิดเป็นร้อยละ 10 ตามลำดับค่ะ
ครับ จากกราฟพบว่าผู้ตอบแบบสอบถาม ส่วนมากมีอายุราชการ 5 ปีถึง 10 ปีจำนวน 27 คน คิดเป็นร้อยละ 22.50 รองลงมาอายุราชการ 11 ปีถึง 15 ปี คิดเป็นร้อยละ 21.67 มีอายุราชการ 16 ปีถึง 20 ปี คิดเป็นร้อยละ 20 มีอายุราชการต่ำกว่า 5 ปี คิดเป็นร้อยละ 19.17 และมีอายุราชการ 21 ปีขึ้นไปจำนวน 20 คน คิดเป็นร้อยละ 16.66 ตามลำดับครับ
ค่ะจากกราฟพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามส่วนมากสังกัดหน่วยผลิตที่ 1จำนวน 28 คน คิดเป็นร้อยละ 23.34 รองลงมามีสังกัดหน่วยผลิตที่ 2จำนวน 21 คน คิดเป็นร้อยละ 17.5 สังกัดหน่วยผลิตที่ 3จำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 15.83 สังกัดหน่วยผลิตที่ 4จำนวน 19 คน คิดเป็นร้อยละ 15.83 สังกัดมวควบคุมจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 12.5 สังกัดธุรการ จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 7.5 และสังกัดมววางแผนจำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 7.5 ตามลำดับค่ะ ตอนที่ 2 นะคะ ความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกค่ะ ผลการวิเคราะห์ความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก พบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรโดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก ค่าเฉลี่ย 3.48 เมื่อจำแนกเป็นรายด้านพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรอยู่ในระดับมากจำนวน 3 ด้านดังนี้ 1. ความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานค่าเฉลี่ย 3.6 2. ด้านความพึงพอใจในงานค่าเฉลี่ย 3.56 และ 3. ด้านภาวะผู้นำค่าเฉลี่ย 3.47 นอกจากนี้พบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรอยู่ในระดับปานกลางจำนวน 1 ด้าน คือ ด้านค่าตอบแทนโดยรวมค่าเฉลี่ย 3.30 ค่ะ
ครับผลการวิเคราะห์ ความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3กรมสรรพาวุธทหารบกด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานอยู่ในระดับค่าเฉลี่ย 3.60 เมื่อจะแนบเป็นราย ข้อพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3กรมสรรพาวุธทหารบกมีความผูกพันองค์กรด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานอยู่ในระดับจำนวน ระดับมากจำนวน 5 ข้อ โดยเรียงลำดับมากไปน้อยตามค่าเฉลี่ยดังนี้ 1. สามารถทำงานเป็นทีมเพื่อให้เกิดความร่วมมือและการทำงานที่มีคุณภาพค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.68 2. ได้รับการยอมรับนับถือในความรู้ผลงานและความสามารถในการปฏิบัติงาน ภารกิจและหน้าที่จากบุคลากรภายในหน่วยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.60 3. พึงพอใจที่สามารถ ปรึกษาปัญหา การทำงานและได้รับการช่วยเหลือ เป็นอย่างดีจากเพื่อนร่วมงานค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.58 4. เพื่อนร่วมงานให้ความสนิทสนมให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่และผลงานค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.57 และ 5. ผู้ปฏิบัติงานและเพื่อนร่วมงานมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.57 ครับ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกด้านความพึงพอใจในงานพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกมีความผูกพันองค์กรด้านความพึงพอใจในงานอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย 3.56 เมื่อจำแนกรายข้อพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกมีความผูกพันองค์กรด้านความพึงพอใจในงานอยู่ในระดับมากจำนวน 5 ข้อโดยเรียงลำดับจากมากไปน้อยตามค่าเฉลี่ยดังนี้ 1. ผู้บังคับบัญชาให้การสนับสนุนและช่วยเหลือให้สามารถบริหาร ความสมดุลระหว่างเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่าเฉลี่ย 3.61 2. ชอบงานปัจจุบันของตนเองค่าเฉลี่ย 3.58 3. เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีค่าเฉลี่ย 3.55 4. องค์กรมีระบบการให้รางวัลและระบบการลงโทษที่ดีและพนักงานต่างยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดค่าเฉลี่ย 3.53 และ 5. ระบบการทำงานขององค์กรสามารถให้การสนับสนุนพนักงานอย่างดีค่าเฉลี่ย 3.51 ค่ะ
ผลการวิเคราะห์ความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3กรมสรรพาวุธทหารบกด้านภาวะผู้นำครับ พบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3กรมสรรพาวุธทหารบกมีความผูกพันองค์กรด้านภาวะผู้นำอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ยที่ 3.47 เมื่อจำแนกเป็นรายข้อพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3กรมสรรพาวุธทหารบกมีความผูกพันองค์กรด้านภาวะผู้นำอยู่ในระดับมากจำนวน 4 ข้อโดยเรียงลำดับมากไปน้อยตามค่าเฉลี่ยดังนี้ 1. เชื่อว่าผู้บริหารจะนำพาองค์กร ให้มีความก้าวหน้าและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ค่าเฉลี่ยที่ 3.57 2. ผู้บังคับบัญชาสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองกับบุคลากร และเมื่อประสบปัญหาในการทำงานผู้ปฏิบัติงานสามารถปรึกษาหารือได้ค่าเฉลี่ยที่ 3.55 3. ผู้บังคับบัญชาให้ความเสมอภาคต่อบุคลากรภายในองค์กร ยอมรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของบุคลากรค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.45 และ 4. ผู้บังคับบัญชาเป็นแบบอย่างที่ดีในการถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ให้มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.43 นอกจากนี้พบว่ากำลังพลแผนกที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกมีความผูกพันองค์กรด้านภาวะผู้นำอยู่ในระดับปานกลางจำนวน 1 ข้อ คือผู้บังคับบัญชามีการชี้แจงให้ผู้ปฏิบัติ หรือผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจในนโยบายและแนวทางการปฏิบัติงานต่างๆอย่างชัดเจนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 3.36 ครับ
ผลการวิเคราะห์ความผูกพันองค์กรของกำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก ด้านค่าตอบแทนโดยรวม พบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรด้านค่าตอบแทนโดยรวมอยู่ในระดับปานกลาง ค่าเฉลี่ย 3.30 เมื่อจำแนกเป็นรายข้อพบว่ากำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรด้านค่าตอบแทนโดยรวมอยู่ในระดับปานกลางจำนวน 5 ข้อ โดยเรียงลำดับจากมากไปน้อย ตามค่าเฉลี่ยดังนี้ 1. ได้รับการประเมินเพื่อการขึ้นค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรม ค่าเฉลี่ย 3.38 2. รายได้ค่าตอบแทนและสวัสดิการที่ได้รับในปัจจุบันมีความเหมาะสมกับปริมาณหรือภารกิจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ค่าเฉลี่ย 3.35 3. พอใจกับเงินเดือนเมื่อเปรียบเทียบกับบุคลากรในสายงานอื่นๆที่มีวุฒิการศึกษาเหมือนกัน ค่าเฉลี่ย 3.27 4. ได้รับความสะดวกรวดเร็วในการใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลและสวัสดิการต่างๆ ค่าเฉลี่ย 3.27 และ 5. ค่าตอบแทนอย่างเป็นธรรม และเหมาะสมกับปริมาณงานที่รับผิดชอบ ค่าเฉลี่ย ค่ะ สรุปผลการทดสอบสมมติฐาน สมมติฐานที่ 1 กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีความผูกพันองค์กรอยู่ในระดับปานกลาง 1 1.1 ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ผลการทดสอบปฏิเสธสมมติฐาน ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก 1.2 ด้านความพึงพอใจในงานปฏิเสธสมมติฐาน ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก 1.3 ด้านภาวะผู้นำปฏิเสธสมมติฐาน ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมาก 1.4 ด้านค่าตอบแทนโดยรวมยอมรับสมมติฐาน ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับปานกลาง 1.5 โดยภาพรวมปฏิเสธสมมติฐาน ค่าเฉลี่ยอยู่ในระดับมากค่ะ
2กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก ที่มีลักษณะทางประชากรศาสตร์ มีความผูกพันองค์กรแตกต่างกัน 2.1 กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก ที่มีอายุต่างกันมีความผูกพันองค์กรแตกต่างกัน 1. ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้คือ Brown-Forsythe 2. ด้านความพึงพอใจในงาน ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe 3. ด้านภาวะผู้นำ ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe 4. ด้านค่าตอบแทนโดยรวม ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้คือ One Way ANOVA 5. โดยภาพรวมยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe
2.2 กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีระดับการศึกษาต่างกัน มีความผูกพันองค์กรแตกต่างกัน 1. ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA 2. ด้านความพึงพอใจในงาน ยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA 3. ด้านภาวะผู้นำ ยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA 4. ด้านค่าตอบแทนโดยรวม ยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA 5. โดยภาพรวมยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA ค่ะ
ครับ 2.3 กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนต่างกัน มีความผูกพันองค์กรแตกต่างกัน มี 1 ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ผลการทดสอบคือยอมรับสมมติฐานนะครับ สถิติที่ใช้คือ One Way ANOVA 2 ด้านความพึงพอใจในงาน ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA 3 ด้านภาวะผู้นำ ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA ครับ 4 ด้านค่าตอบแทนโดยรวม ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe ครับ 5 โดยภาพรวมผลการทดสอบคือยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ One Way ANOVA ครับ
2.4 กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก มีอายุราชการต่างกัน มีความผูกพันองค์กรแตกต่างกัน 1. ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe 2. ด้านความพึงพอใจในงาน ผลการทดสอบ ยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe 3. ด้านภาวะผู้นำ ผลการทดสอบ ยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe 4. ด้านค่าตอบแทนโดยรวม ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe 5. โดยภาพรวม ผลการทดสอบยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ Brown-Forsythe ค่ะ
ครับ 2.5 กำลังพลแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบก ที่มีหน่วยที่สังกัดแตกต่างกัน มีความผูกพันองค์กรแตกต่างกันนะครับ 1. ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงาน ครับปฏิเสธสมมติฐานใช้สถิติที่ใช้คือ one way ANOVA นะครับ 2ด้านความพึงพอใจในงานสมมติฐานคือยอมรับสมมติฐาน สถิติที่ใช้ one way ANOVA ครับ 3ด้านภาวะผู้นำปฏิเสธสมมติฐาน ใช้สถิติที่ใช้คือ one way ANOVA ครับ 4ด้านค่าตอบแทนโดยรวมปฏิเสธสมมติฐาน สถิติที่ใช้ one way ANOVA ครับ 5โดยภาพรวม ปฏิเสธสมมติฐาน สถิติที่ใช้คือ one way ANOVA ครับ ต่อไปครับข้อเสนอแนะนะครับผม ข้อเสนอแนะในการวิจัยนะครับผมการศึกษาวิจัยเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความผูกพัน ขององค์กรแผนกอาวุธที่ 3 กรมสรรพาวุธทหารบกมีข้อเสนอแนะดังนี้ 1. ด้านความสัมพันธ์ที่ดีในการทำงานจากการวิจัยพบว่าผู้ปฏิบัติงานและเพื่อนร่วมงานมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ในการปฏิบัติงานมีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุด ดังนั้นควรมีกิจกรรมภายในองค์กร เพื่อสร้างความผูกพันภายในองค์กร 2. ด้านความพึงพอใจในงานการวิจัยพบว่าระบบการทำงานขององค์กรสามารถให้การสนับสนุนพนักงานอย่างดี มีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดดังนั้นการทำงานควรเป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนในการทำงานและจะไม่ให้เกิดความซับซ้อนในการทำงานควรมีการแบ่งหน้าที่การงานตามความเหมาะสมของงานและตามความเหมาะสมของกำลังพลควรมีการปล่อยให้กำลังพลได้ออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ
3ด้านภาวะผู้นำจากการวิจัยพบว่าผู้บังคับบัญชามีการชี้แจงให้ผู้ปฏิบัติหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจในนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติต่างๆอย่างชัดเจนมีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดดังนั้นควรมีการพูดคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและช่วยกันหาทางออกในการแก้ปัญหาค่ะ 4. ด้านค่าตอบแทนโดยรวมการวิจัยพบว่าค่าตอบแทน เป็นธรรมและเหมาะสมกับปริมาณงานที่รับผิดชอบมีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดดังนั้นการประเมินผลงานควรประเมินด้วยความยุติธรรมค่ะ
ครับข้อเสนอแนะในการวิจัยครั้งต่อไปนะครับ ในการศึกษาวิจัยครั้งต่อไปควรศึกษาเพิ่มเติมในประเด็นดังต่อไปนี้ 1. ควรศึกษาความผูกพัน องค์กรของกำลังพลกรมสรรพาวุธทหารบก ทั้งองค์กรเพื่อให้เกิดความหลากหลายและสามารถนำผลการวิจัยในแต่ละแผนกมาเป็นต้นแบบ ในการหาแนวทางสร้างความผูกพันองค์กรต่อไป 2. ควรศึกษาตัวแปรอื่นๆที่ส่งผลต่อความผูกพันองค์กรเพื่อให้ได้ทราบถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อความผูกพันองค์กร เพื่อนำข้อมูลมาพัฒนาเป็นแนวทางในการทำงานที่มี ความผูกพันองค์กรกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ กลุ่มผมขอจบการรายงานแค่นี้ครับผม
ขอบคุณสำหรับการนำเสนอนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเค กลุ่มถัดไปพร้อมไหมคะ?